สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับประจำวันพุธที่ห้าเนาะนะครับกลับมาเจอกันเป็นประจำเช่นเดิมนะครับวันนี้มาเร็วหน่อยปกติช่วงนี้มาบ่ายนะครับพอดีติดงานนะครับโอเคเดี๋ยวพี่หมีทวนเพลเมื่อวานให้ก่อนเนาะนะครับเมื่อวานตอนสองทุ่มจบเป็นแบบนี้ครับ อ่าแท่งเทียนชุดนี้จบเป็นสองทุ่มนะครับถ้าเรามองในลักษณะสามแท่งเนาะเขาเป็นในส่วนของตัว พี เอ Sell ที่ไม่สมบูรณ์ นะครับไม่สมบูรณ์เนาะ อ่าและแผนการเทรดของเราเมื่อวานคือยังไงครับเมื่อวานเราบอกว่าตรงเนี้ยเป็นแนวรับนะครับเขาเกิดการ sideway อยู่นะครับในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง นะครับถ้าเขาสามารถเบรกได้นะครับคุณสามารถ follow ขา buy ขึ้นมาได้นะครับโดยมีจุดเฝ้าระวังโซนบริเวณตรงไหนครับในส่วนของตัวแนวต้านเดิมนะครับคือแนวต้านหนึ่งเก้าสามอ่าหนึ่งเก้าสามศูนย์นะครับพอแท่งนี้นะครับที่เป็น พี เอ buy break ขึ้นมาได้นะครับกราฟก็ขึ้นมาครับทดสอบแนวต้านนะครับหนึ่งเก้าสามศูนย์และตอนสองทุ่มจบเป็น พี เอ sell ไม่สมบูรณ์เนาะนะครับในส่วนสองทุ่มอ่าหนึ่งทุ่มที่จบเป็น พี เอ sell ที่ไม่สมบูรณ์นะครับในตัว time frame เอช สี่ นะครับแท่งเทียนที่จบนะครับเป็นแท่งนี้ครับคือจบตอนสองทุ่มนะครับแท่งเนี้ยเราเรียกว่า spinning top นะครับ spinning top นะครับเมื่อเกิดใต้แนวต้านนะครับมันเป็นสัญลักษณ์ของการเบรกแรง buy นะครับพี่หมีบอกว่าเขาสร้างเทรนย่อยใน time frame อ่า ใน time frame เอช หนึ่ง ถูกไหมครับอ่าสร้างเทรนย่อยเป็น up trend ขาขึ้นนะครับลักษณะของตัว spinning ตัวนี้ที่เกิดใต้ต้านมันเป็นลักษณะของการเบรกแรงนะครับแต่ยังไม่ได้บ่งบอกว่าเขาจะกลับตัวถูกไหมมันเป็นแค่การเบรกแรงของเขาเฉยๆนะครับซึ่งพี่หมีบอกว่าอ่ะโอเคเบรกแรงนะครับ ให้ดูหน้า sell นะครับจุดเฝ้าระวังจุด ที พี โซนบริเวณตรงนี้ครับอ่าโซนบริเวณตรงนี้ที่เป็นในส่วนของตัว demand อ่า demand zone นะครับ time frame เอช หนึ่ง ที่เขาสร้างเอาไว้เมื่อตอนบ่ายนะครับซึ่งโซนบริเวณตรงนี้เสร็จครับมันก็อย่างที่เราคุยกันว่าเอ้ยกราฟมันไม่ได้วิ่งไปไหนเยอะหรอกมันยังอยู่ในกรอบแค่นี้แหละนะครับก็ได้กำไรกันว่าจุดนี้ถ้าเข้านะครับก็ประมาณ หกพัน จุดนะครับอ่า หกพัน จุดสำหรับพี่หมีมองว่าเยอะนะครับสำหรับตลาดปิดนะครับเพราะว่าเมื่อวานเป็นวันชาติของอเมริกาเนาะนะครับธนาคารปิดนะครับแรงซื้อขายก็น้อยนะครับมันมีแรงซื้อขายช่วงก่อนปิดตลาดนะครับก็คือช่วงพักเบรกตลาดยุโรปมาแหละนะครับกลับเข้ามาอีกหนึ่งรอบนะครับคราวนี้เรามาดูแผนการเทรดของวันนี้กันครับว่าเรามีแผนการเทรดอะไรนะครับเราอ่านแท่งเทียน time frame day ก่อนเหมือนเดิมนะครับ day นะครับยังเป็นลักษณะของการเสริมแรง buy นะครับเป็นลักษณะของการเสริมแรง buy อยู่เหมือนเดิมเนาะนะครับซึ่งถ้าเรามองในลักษณะของตัว อาร์ เอส ไอ นะครับยังคงเป็นระนาบของการ sideway อยู่นะครับเดี๋ยวพี่หมีขอดูในมือถือแป๊บนึงนะ พอดีถ้า เวลาเราดู indicator ครับ บางครั้งเราดูในในคอมมันไม่ชัดมากนะครับ ขอดูมือถือนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ยังเป็นลักษณะของการ sideway นะครับ ยังเป็นลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ แต่ก็ถ้าดูในมือถือมันมีการยกขึ้นนะครับ ให้ระวังตอนที่เขาขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าเขาขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้น่าจะติดประมาณโซนนี้ครับ หนึ่งเก้าสามแปด นะครับ หนึ่งเก้าสามแปด หนึ่งเก้าสามสาม นะครับ อ่ะโอเค Day เป็นลักษณะของการเสริม buy นะครับ ลองดูนะครับว่าอ่าลักษณะของการเสริม buy ตัวนี้มันยังคงอยู่ภายใต้กรอบ sideway ของ Time Frame Day อยู่นะครับ กรอบของ Day วันนี้ที่เรามองครับ คือโซนบริเวณตัวนี้นะครับ ที่เป็นกรอบของ Day นะครับ หนึ่งแปดเก้าสอง ครับ ถึง หนึ่งเก้าสามแปด ครับ อ่ากรอบของ Time Frame Day เนาะ คราวนี้นะครับ เมื่อเราเห็นแล้วนะครับว่า Day เป็นการเสริม buy แต่เป็นการเสริม buy ใต้แนวต้านนะครับ จุดที่เราจำเป็นจะต้องระวังครับ ว่าเวลาที่เขาลงมาน่ะเขาเป็นการย้อนลงมาเพื่อ เป็นการพักฐานก่อนแล้วค่อยขึ้นต่อ หรือว่าจะเป็นการย้อนลงมาเพื่อจะสร้างกรอบ sideway ของ Time Frame Day นะครับ อันนี้คือจุดที่เราจำเป็นจะต้องมองนะครับ และเราจะรู้ได้ยังไงล่ะนะครับ เราสามารถดูสัญญาณที่เกิดใน Time Frame เล็กได้ครับว่า เอ๊ะ มันจะไปต่อหรือมันจะเป็นยังไง หรือเราสามารถใช้ Trend Line ในการมองช่วยได้นะครับ มาเรามาดูในส่วนของตัว Time Frame เอช สี่ ต่อนะครับ Time Frame เอช สี่ ครับ ตอน เจ็ดโมงเช้าครับ อ่า นะครับ กราฟลงมานะครับ เมื่อวานลงมาเสร็จนะครับ ติดในส่วนของตัว Demand Zone นะครับ เด้งกลับขึ้นไปนะครับ ยัง sideway อยู่ยังไม่ผ่านไปไหน ตอน เจ็ดโมงเช้าครับ จบเป็น pin sell นะครับ กลับขึ้นไปทดสอบต้านและไม่ผ่านจบลงมาเป็น pin sell นะครับ กราฟยังคงอยู่ในเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งสองเส้น นะครับ อี เอ็ม เอ ทั้งสองเส้น อันนี้ชัดเจนว่า sideway นะครับ อ่า แต่ถ้าเรามองในแง่ของตัวเทรนที่เราตีขึ้นมานะครับ ในเทรนที่เราตีขึ้นมานะ เทรนนี้พี่หมีตีจาก เอช หนึ่ง นะครับ พี่หมีใช้เส้นสีฟ้า แต่ถ้าขยับเป็น time frame เอช สี่ นะครับ ขยับเป็น time frame เอช สี่ เขาก็หลุดแล้วเหมือนกันนะนะครับ เตรียมถ่างออกข้างนะครับ ลักษณะของกราฟตอนนี้เตรียมถ่างออกข้าง วันนี้นะครับ ตอนตีหนึ่งบ้านเรานะครับ มีรายงานการประชุมเฟด เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ กราฟมีโอกาสที่จะ sideway ถ่างออกแบบนี้ไปก่อนนะครับอ่า อันนี้คือในส่วนของตัว time frame เอช สี่ นะครับ ซึ่งจุดถ้าเขาลงมานะครับ ถ้าเขาลงมาพักตัวเขาไม่ควรลงมาเกินตรงไหน เดี๋ยวพี่หมีมาขีดให้ตอนวางแผนการเทรดเนาะนะครับ อันนี้คือในลักษณะของตัว time frame เอช สี่ นะครับอ่ากรอบตรงเนี้ยพี่หมีให้เป็นกรอบ time frame เอช สี่ ไว้ก่อนละกันนะครับ กรอบ time frame เอช สี่ อยู่โซนบริเวณนี้ครับ วันนี้ที่เรามอง หนึ่งเก้าสามสาม ครับ กับบริเวณ หนึ่ง เก้าสองศูนย์ นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน จุดเนาะ อันเนี้ยคือกรอบของตัว time frame เอช สี่ นะครับ ถัดมานะครับ time frame เอช หนึ่ง เดี๋ยวพี่หมีขออนุญาตแคปเข้าห้องเรียนให้เขาก่อนนะครับ วันนี้ใช้วิดีโอวิเคราะห์กราฟร่วมกันนะครับ ระหว่าง YouTube กับห้องเรียน พอดีพี่หมีมีธุระด่วนออกไปข้างนอกนะครับ ก็เลยอัดสองคลิปไม่ทันนะครับอ่ะมามองครับ time frame เอช หนึ่ง ครับ ก็ยังเป็นลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ ยังเป็นลักษณะของการ sideway อยู่เนาะนะครับ สังเกตได้เลยว่า R R R อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ sideway ทุก time frame นะครับ อี เอ็ม เอ นะครับ sideway นะครับ ถ้าเข้ามาชนกันแบบนี้แล้วแท่งเทียนวิ่งผ่าน อี เอ็ม เอ เอช หนึ่ง ใช้ไม่ได้นะครับ เอช หนึ่ง จะใช้ confirm อะไรไม่ได้เลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวทิศทางนะครับ ซึ่งถ้าเขาจะเบรกลงมานะครับ เขาจะเบรกลงมานะครับ เขาควรจะผ่านโซนบริเวณตรงนี้ให้ได้นะครับ ผ่านโซนบริเวณตรงนี้ให้ได้นะครับ เดี๋ยวพี่หมี mark ให้นะครับ อันนี้คือเบรกลงมานะครับ เขายังติดโซนบริเวณนี้อยู่นะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาวางแผนการเทรดใน time frame H เอช สี่ กันนะครับ สักครู่นะครับ มันติด อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาวางแผนการเทรดใน time frame เอช สี่ กัน ว่าแผนการเทรดวันนี้จะเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับ เอช หนึ่ง ยังไม่ breakout trend line ออกมาดีนะครับ ถ้าเรามองแบบนี้นะครับ ยังไม่เบรกออกมาสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าโซนบริเวณตรงนี้นะครับ กรอบตรงนี้จะเป็นกรอบ เอช หนึ่ง นะ อ่า อันนี้จะเป็นกรอบของตัว เอช หนึ่ง นะครับ หลุดมาเจอรับ เอช สี่ อีกนะครับ โซนบริเวณตรงนี้ อ่า โอเค เห็นกรอบแล้วใช่ไหมครับ ว่าเราจะเล่นทิศทางไหนนะครับ มา มาวางแผนการเทรดกันนะครับ พี่หมีให้สองหน้านะ วันนี้มี เอฟ โอ เอ็ม ซี แต่ เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบนี้อาจจะไม่วิ่ง อาจจะไม่วิ่งนะครับ อาจจะวิ่งไม่แรง วิ่งแหละ แต่วิ่งไม่แรงนะครับ เพราะว่ามันยังมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอยู่ก็คือในส่วนของตัว Non Farm Payroll ในวันศุกร์นี้นะครับ หนึ่งเก้าสามสาม ครับ ถึง หนึ่งเก้าสามแปด ครับ เป็นในส่วนของตัว Supply Zone นะครับ ใช้โซนเมื่อวานเลยนะ และโซนบริเวณตรงนี้ครับ เป็นในส่วนของตัว Supply Zone เอ่อ Demand Zone แป๊บนะครับ พี่หมีจะขีด ขีดไม่ตรงอ่ะ วางเส้นให้แล้วกันนะครับ วางเส้นให้หนึ่งเส้น เดี๋ยวค่อยลบออกนะครับ อันนี้เราวางแถบตรงนี้ไว้ดูได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวที่เราเรียกว่า Demand Zone เอช หนึ่ง นะครับ Demand Zone เอช หนึ่ง นะครับ Demand Zone เอช หนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้คือ Demand Zone ของ Time Frame เอช หนึ่ง นะครับ ถ้ากราฟครับลงมานะครับ ถ้ากราฟลงมานะครับ ตอนนี้ เคลียร์กันตรงนี้ก่อน หนึ่งเก้าสามศูนย์ กับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ไม่แข็งทั้งคู่แล้วนะครับ การขึ้นมาเล่นทดสอบแล้วทดสอบต้านสองโซนนี้อันตรายแล้วนะครับ เขาไม่เฟสแล้วนะ มันมีการลงมาทดสอบแล้วนะครับ คราวนี้เรามามองครับว่าถ้าเราเห็นกรอบ demand และ supply เป็นอย่างนี้ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้ากรณีที่เขาลงมาแล้วเขาไม่ผ่านนะครับ เขาเกิดเป็น พี เอ buy ตรงนี้ได้นะครับ เขาเกิดเป็น พี เอ buy ตรงนี้ได้นะครับ จุดที่เขาจะกลับขึ้นไปครับ ที พี มองโซนนี้ครับ มองโซนนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัว ที พี นะครับ ถ้าหลุดได้นะครับ หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ มาได้ อ่ะ อันนี้คือในกรณีที่กลับขึ้นมาแล้วเกิดเป็น พี เอ buy นะครับ แต่ถ้าลงมาแล้วหลุดเลยล่ะ หรือขึ้นไปแล้วติดต้านล่ะ อ่ะ สองโซนนี้ครับ นะครับ ในกรณีที่เป็น พี เอ sell นะ นะครับ อันนี้คือจุด ที พี นะครับ ที พี ที่เขาจะลงมานะครับ ถ้าตรงนี้เสร็จนะครับ ถ้าเกิดโซนบริเวณนี้ครับ ที พี มองโซนบริเวณตรงนี้นะครับ แต่เขาต้องหลุดโซนนี้ลงมาให้ได้ก่อนนะนะครับ และเนี่ยคือ ที พี ของเขานะครับ อันเนี้ยคือแผนการเทรดของวันนี้นะครับ กราฟน่าจะวิ่งนะครับ เมื่อวานธนาคารปิดไม่มี volume อะไรชัดเจนนะครับ แต่ก็ยังพอกันได้อะไปหกไปหมื่นจุดกับ หกพัน จุดอย่างเงี้ยก็โอเคอยู่นะครับ อ่า อันนี้คือแผนการเทรดของวันนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเลย เพราะตอนนี้กราฟยังเด้งอยู่ในกรอบของตัว time frame เอช สี่ คือโซนตัวนี้ถูกไหมครับ อ่า ที่เราตีกันไว้ อันนี้คือกรอบ เอช สี่ ใช่ไหมอ่า มันยังอยู่ในกรอบนี้อยู่เลยนะครับ รอเบรกเด้งนะครับ ว่าจะไป follow ได้ทิศทางไหนนะครับผม อ่า เดี๋ยวพี่หมีแคปให้นะครับ คราวนี้เรามามองปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญกันครับ ว่าวันนี้มีปฏิทินเศรษฐกิจอะไรกันบ้าง <coughs> ปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ อ่า บ่ายสองห้าสิบห้าครับ พี เอ็ม ไอ Service นะครับ บ่ายสองห้าสิบห้า บ่ายสาม บ่ายสามโมงครึ่ง บ่ายสี่โมง โอ้ เยอะจังนะครับ แล้วก็มาตอน Factory เนี่ยธรรมดานะครับ ตัวนี้ธรรมดานะครับ ธรรมดา ธรรมดานะครับ ธรรมดาไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อาจจะมีช่วงเปิดตลาดตอนทุ่มครึ่งที่กราฟได้เล่นนะครับ แต่ถ้าไม่ไปไหนเลยกราฟจะ sideway นะครับ เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute นะครับ อ่ะแล้วก็ตัวนี้ครับ โซนตอนตีหนึ่งนะครับสำหรับสายนอนดึกนะครับสำหรับสายนอนดึกนะอ่าวันนี้นะครับ OPEC Meeting นะครับ สาย oil นะครับ ระวังนะครับกราฟจะพาเล่นตัวนี้นะครับ โอเค อ่ะเนี่ยครับปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้ประมาณนี้ เดี๋ยว เอฟ โอ เอ็ม ซี เดี๋ยวถ้าพี่หมีกลับมาจากธุระเสร็จเดี๋ยวพี่หมีมาดูมาอ่านให้ครับว่ามันมีประเด็นอะไรที่เราน่าสนใจหรือเราน่าจับตามองหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันครับ วางแผนการเทรดให้ดี แล้วไม่พอสิ่งสำคัญครับ Money Management ต้องเป็นตัวนำนะครับ สวัสดีครับทุกคน